มีพี่แรบบิทด้วยนะ นี่ พี่แรบบิทเขามองไปทางไหนนะชาเขามองไปไหนอ่ะ ฮะ นี่เขามองไปไหนนี่ เขามองไปไหน มาดูดิมาหาพ่อสิคะ เขามองไปไหนลูกเขามองไปไหน เหรอจริงเหรอ นี่เขามองไปนี่เนี่ยเดี๋ยวพ่อพาไปดู มองแล้วทำหน้าแปลกๆพ่อหันไปดูก่อนสิ โอ้โหพ่อรู้แล้วแรบบิทมองอะไร ทำไมไดโนเสาร์มาที่นี่ได้ลูก นะชา ทำไมไดโนเสาร์มาที่นี่ล่ะ ฮะ นี่มันตามมาจากสวนนงนุชเนี่ยไดโนเสาร์ตัวเนี้ย ฮะ มันตามมาได้ไงอ่ะ เนี่ยทีเล็กอ่ะ เนี่ยทีเล็กมันร้องอยู่ข้างบนเนี้ยมันตามมาได้ยังไง บอกพ่อก่อนสิมันตามมาได้ยังไง เมื่อวานณชาเอาไข่ทีเล็กมาไม่ใช่เหรอ ฟึบเอาใส่กระเป๋ามาเลยนะใส่กระเป๋ามาแล้วใช่ไหม อ๋อใส่กระเป๋ามาแล้วไปไปรีบไปแล้วได้ไข่ไดโนเสาร์มาแล้วเดี๋ยวไปเลี้ยงที่บ้านนะ ได้ไข่ไดโนเสาร์ทีเล็กมานะเดี๋ยวเราไปเลี้ยงที่บ้านกันโอเคไหม โอเคไป ใช่ไหม แม่มันมาตามลูกแล้วอะ ยังไงดีอะ
เขาไม่มีกระเป๋า
ฮะมันอยู่ที่ไหนนะไข่ทีเล็กอยู่ไหนนะ
ไม่เหลือกระเป๋า
ณชาเอามาจากกระเป๋าใส่กระเป๋าไว้เหรอ
น้องชาไม่มีกระเป๋า
ฮะ
น้องชาไม่มีกระเป๋า
แต่ว่าณชาเอาไข่ทีเล็กใส่กระเป๋าไว้ใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ เนี่ยมันมาตามมันนั่นน่ะ มันมองหาไข่มันใหญ่เลยอะ ทำไงดีอะพ่อว่าเดี๋ยวมันทำลายที่เนี่ยพังแน่เลยอะ
น้องชาจับไข่เรียกไว้นะ
ณชาจับมาเมื่อวานพ่อเห็นอยู่อ่ะที่จากสวนนงนุชอ่ะไปก่อนดีกว่าเร็ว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 วิ่งมาเร็ว
ไป
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนทีเล็กมันตามณชามาอีกแล้วนั่น ใช่เปล่า เราต้องไปหาไข่คืนไข่อยู่ไหนอ่ะ
เอาอยู่ดู
ในกระเป๋าหรือเปล่า
น้องใส่ไข่ขาไป
นั่นแหละมันอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่าไข่อ่ะ
ไม่อยู่แล้ว
แล้วมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
มันอยู่ ที่รถ
อยู่ที่รถใช่ไหม เราไม่มีไข่ด้วยเนี่ยมันตามหาไข่เนี่ยแม่ทีเล็กมันตามหาไข่ที่ณชาเอามา พอว่าแล้วเห็นไหมล่ะไม่น่าไปหยิบมาเลยอ่ะ โอ้ยมันวิ่งมาแล้วอ่ะ วิ่งมาแล้วอ๋อโอ้ยมันวิ่งมาแล้วณชามันวิ่งมาแล้ว พ่อไปก่อนแล้วณชาไปยังก็วิ่งมาก่อนแล้ว โอ้ยไม่มีไข่โอ้โหณชาทำไมรองเท้ามันใหญ่ขนาดนี้อ่ะ ใครจะใส่ใหญ่ไหวเนี่ยใหญ่มากเลย โอ้โห รองเท้าใครอ่ะลูก เนี่ยรองเท้าใครเนี่ย รองเท้าใครคะ ไม่รู้เหรอพ่อก็ไม่รู้อ่ะใหญ่มากเลยดู รองเท้าขาดด้วยเนี่ย <laughs> รองเท้ามีรูด้วย ฮะ รองเท้าใครก็ไม่รู้เนี่ยณชาเข้าไปในรองเท้าไหม เข้าไปได้เนี่ยเดี๋ยวพ่อเข้าไปเอาไหม พี่กระบอก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลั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 ว
รองเท้าใส่ขนาดนั้น
ทำไมรองเท้ามันใหญ่มากเลยอะของใครเขาอะณชา ของใคร นี่พ่อรู้แล้วของใคร ทางขวามือนั่น ทางขวามือเห็นหรือยัง โอ้ย มันใช่ Siren Head หรือเปล่าฮะ Siren Head หรือเปล่า นี่ ตัวใหญ่ขนาดนี้ตัวอะไร รองเท้าใหญ่ของคนเนี้ยเขาเนี่ย แต่มันไม่ใช่ Siren Head นะ มันคือพินอคคิโอจมูกยาวๆไงเห็นไหม ดู พินอคคิโอจมูกยาวเห็นป่ะ คล้ายๆ Siren Head แต่ไม่ใช่นะตัวใหญ่มากเลย รองเท้าของเขาใช่ไหม รองเท้าเขาเนี่ยเห็นไหม มีพี่ๆมาซ่อมรองเท้าให้ด้วยเนี่ยมีลุงแก่ๆมาซ่อมให้ด้วย รองเท้าของพินอคคิโอนี่เองณชาไปเล่นของเขาได้ยังไงเมื่อกี้ <laughs> ดีนะเขาใจดีเขาไม่ทำอะไรนะ ไปต่อไปต่อโอ้มีฟักทองยักษ์ด้วยมีฟักทองยักษ์ด้วย เห็นเปล่า ฟักทองอันเริ่มเลยณชามาดูเร็วมาดูเร็ว โอ้โห จะกินยังไงไหวเนี่ยลูกขนาดเนี้ย <laughs> ไปดูที่มันมีอะไรไป โอ้มีบ้านฟักทองโอ้ลมมีบ้านฟักทองด้วยนะ ไปดูบ้านฟักทองกันเลย นี่ไงดูกันสองคนพ่อลูกอะ โดดโดดโดดไปดิ เก่งเก่งเก่งโอ้โห บ้านฟักทองข้างในมันกว้างมากเลยนะ เดินสำรวจสิ เดินสำรวจเดินสำรวจ โอ้ยข้างในนี้มีค้างคาวนะชา มีค้างคาวเต็มเลยโอ้ยค้างคาวค้างคาววิ่งออกมาพันตัวค้างคาวโอ้ยค้างคาวเต็มเลยไหนดูดิโอ้ยได้ไงมันออกมาข้างนี้เต็มเลยนะโอ้ยวิ่งก่อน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 โอ้ยค้างคาวตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไปเร็วนะชาวิ่งหนีขึ้นไปเฮลิคอปเตอร์แล้ววิ่งไปที่เฮลิคอปเตอร์แล้ว โอ้ยวิ่งหนีเร็ว โอ้วิ่งไปวิ่งไปวิ่งหนีวิ่งหนีค้างคาวไปที่เฮลิคอปเตอร์นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีไปแล้วนะ อาชาขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปโอ้ณชาขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีไปบนฟ้านู่นแล้วโอ้บินไปไกลเลยโอ้บินไปเลยลูกบินไปเลย หนีค้างคาวพ้นแล้วเย่